สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง End Credit ของ Black Adam กันดีกว่านะครับ ก็นับได้ว่าเป็น End Credit ที่พีคมากๆเลยถูกไหมนะครับ แล้วก็เป็น End Credit ที่ชุบชีวิตจักรวาล DC มาเลยก็ว่าได้นะครับผมมามามาเรามาลองฟังกันดีกว่านะครับว่า End Credit ของ Black Adam เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างและทำไมมันถึงชุบชีวิตของจักรวาล ดี ซี อี ยู ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราจะอธิบายให้ก่อนว่า End Credit นี้เป็นยังไงก่อนจะเริ่มวิเคราะห์กันนะครับ หลังจากที่ Black Adam เนี่ยเอาชนะวายร้ายของเรื่องได้สำเร็จนะครับผมเขาก็ได้บอกถูกไหมว่าทางคานดักเองเนี่ยไม่ได้ต้องการฮีโร่หรอกทำให้เขาเองเนี่ยนะครับผมกลายเป็นเหมือนผู้ปกป้องคานดากไปนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นฮีโร่นะ อะไรประมาณนี้นะ นี่คือสิ่งที่ตอนจบเนี่ยได้บอกออกมานะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงเนื้อหาละกัน เดี๋ยวค่อยไว้มาพูดถึงกันในคลิปหน้านะครับผม จากนั้นเนี่ยใน End Credit นะครับผมก็จะเป็นฉากที่ Amanda Waller นั้นโผล่มาหาตัวของ Black Adam นะครับ แล้วก็บอกว่าโอเค Black Adam ชื่อของฉันคือ Amanda Waller ยินดีด้วย นายได้รับความสนใจจากตัวของฉันแล้ว ซึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับผมว่า Amanda Waller เป็นใครเนี่ยนะครับผม Amanda Waller เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆเปรียบกับจักรวาล Marvel เนี่ยนะครับก็เป็น Nick Fury ของจักรวาล DC ก็ว่าได้นะครับ แต่เรียกได้ว่า Amanda Waller เนี่ยมีความโหดแล้วก็มีความแบบดิบเถื่อนกว่า Nick Fury เป็นอย่างมากเลยทำให้หลายๆคนเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ชอบในตัวของ Amanda Waller สักเท่าไหร่ ในเวอร์ชั่นของ ดี ซี อี ยู นี้นะครับผมตัวของ Amanda Waller เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเป็น director เป็นหัวหน้าขององค์กรอาร์กัสด้วยนั่นเอง ซึ่ง Amanda Waller ถามจริงๆเนี่ยตัวของเธอเป็นคนดีไหมเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าตัวของเธอเนี่ยทำเพื่อความอยู่รอดแล้วกันทำเพื่อแบบว่าสิ่งที่มันแบบดีสำหรับทุกคนน่ะคืออาจจะเห็นได้ว่าแบบถ้าเป็นฮีโร่อย่างเงี้ยอาจจะยอมแบบเฮ้ยทุกคนต้องไม่ตายทุกคนต้องแบบช่วยกันให้รอดทั้งหมด แต่ถ้าเป็นในมุมของ Amanda Waller เนี่ยเขายินยอมที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ดี เพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าอะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องยอมเสียสละให้คนนี้ตาย แต่สามารถช่วยคนได้เยอะๆ Amanda Waller ก็ยอมที่จะทำหรือว่าจะเอานักโทษส่งไปตายเลยเนี่ย Amanda Waller ก็จัดไปนะครับผมไม่ได้แบบว่าต้องมาคำนึงถึงทุกชีวิตเท่าไหร่คำนึงถึงผลรวมซะมากกว่า ซึ่งเรียกได้ว่าอ่ะมันก็คงไม่ได้เป็นคนดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่โดยรวมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่อยู่ฝ่ายคนเลวนะครับผมก็อยู่ฝ่ายคนดีนี่แหละแค่อาจจะมีวิธีที่มันดุเดือด อันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ดูเหมือน anti-hero จริงๆซะมากกว่าเลยนะครับสำหรับตัวละครของ Amanda Waller เนี่ยใน comic อะ Amanda ก็มักจะทำตัวแบบนี้เหมือนกันนะครับแบบบางทีเนี่ยยอมให้ตรงนี้ตายแต่เพื่อช่วยโลกทั้งใบเอาไว้อะแต่แบบฮีโร่ไม่ยอมไงเพราะมันเสียสละคนเยอะเกินอะไรแบบนี้ก็เลยต้องมาทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็มีอยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าเนี่ยแหละคือตัวละครของ Amanda Waller ทุกคนคงพอจะเห็นภาพกันแล้ว จากนั้นเองเนี่ย Amanda Waller ผู้ที่เปรียบเสมือน Nick Fury เนี่ยนะครับผมก็ได้พูดต่ออีกว่านี่จะเป็นคำเตือนเดียวที่ฉันให้กับตัวของนาย ตัวของนายไม่อยากจะอยู่ในคุกของฉันไม่เป็นไรในตอนนี้คานดากเป็นคุกของนายแล้วถ้าตัวของนายเหยียบออกจากคานดากแม้แต่ก้าวเดียวตัวของนายจะไม่ได้มีชีวิตอยู่มาเสียใจกับการกระทำของนายแล้วจากนั้นนะครับผม Black Adam เนี่ยก็สวนกลับมาไม่มีใครในดวงดาวดวงนี้ที่หยุดตัวของฉันได้แต่อแมนด้าก็ไม่ได้กลัวแม้แต่อย่างใดนะครับแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยสามารถเรียกคนที่ไม่ได้มาจากโลกนี้มาได้นะแบล็กอดัมก็บอกว่างั้นก็ส่งมาให้หมดเลยอแมนด้าก็บอกว่าจัดไปตามที่ขอนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำลายโดรนของอแมนด้าแล้วผนังข้างบนเนี่ยก็ได้แตกออกมาและมีใครบางคนบินลงมาในทันทีและคนคนนั้นก็เป็นคนที่ทุกคนรอคอยเลยนะครับนั่นก็คือตัวของซูเปอร์แมนเฮนรี่คาวิลได้กลับมาเป็นซูเปอร์แมนอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วจากนั้นซูเปอร์แมนก็ได้พูดกับแบล็กอดัมว่าแบล็กอดัมพวกเราควรคุยกันนะแล้วตัวอย่างก็ได้จบลงนะครับซึ่งตรงนี้เองมีอะไรต้องเจาะบ้างเราก็ได้เจาะไปแล้วเนาะว่าอแมนดาวอลเลอร์คือใครแบล็กอดัมคือใครก็บอกอยู่ในหนังอยู่แล้วนะครับซูเปอร์แมนคือใครเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดหลักๆจริงๆเนี่ยก็คือการ set up นะครับผมให้ซูเปอร์แมนได้มาเจอกับตัวของแบล็กอดัมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เดอะร็อกเคยบอกอยู่แล้วนะครับว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการและเขาเนี่ยอยากจะทำให้แบบจักรวาล ดี ซี มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่นำซูเปอร์แมนกลับมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนแบบว่าปลุกสิ่งที่แฟนๆต้องการไงเขาว่าเอาประสบการณ์จากการที่เขาเคยเป็นนักมวยปล้ำมาช่วยในการฟื้นฟูจักรวาล ดี ซี นะครับเขารู้ว่าแฟนๆต้องการอะไรและเขาต้องการจะให้นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของจักรวาล ดี ซี เลยจุดประสงค์ของหนัง Black Adam เนี่ยเพื่อต้องการ set up ให้ Black Adam ได้มาเจอกับตัวของซูเปอร์แมนนั่นแหละก่อนหน้านี้เราคิดว่า Black Adam เนี่ยต้องมาเป็นตัวร้ายและสู้กับชาแซมอย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้ Black Adam ก็ไม่ได้ดูเป็นตัวร้ายขนาดนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาคงจะได้มาเจอกับซูเปอร์แมนนั่นแหละที่เป็นเหมือนคนที่แบบโอ้ดีสุดๆแบบดีจะจัดแบบขวาจะจัดเลยอ่ะแบล็กอดัมอาจจะไม่ได้ขวาจัดอาจจะอยู่เกือบกลางๆแต่ก็เอียงมาขวาขวาหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ยังมาซัดกันได้นะครับก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะทำมากกว่าจากบทสัมภาษณ์ที่เราอ่านมานะแล้วก็ถ้ามีแบบหนังแบบแบล็กอดัมสู้กับซูเปอร์แมนมามันไม่ต้องสนเนื้อเรื่องนะถูกป่ะมันก็ทำแบบสูตรเดิมตามหนังของแบล็กอดัมได้เลยก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ต้องใส่ให้แน่นมากนะไม่ต้องมีอะไรคิดเครียดมากเน้นแบบเบาสมองแล้วก็สู้กันบู๊มันอย่างเดียวนะครับผมตรงนี้เองก็คงได้เหมือนกันถูกป่ะเอาซูเปอร์แมนมาซัดกับแบล็กอดัมแบบตูมตามตูมตามเนี่ยคงจะเดือดสุดๆไปเลยแล้วก็ตรงนี้เองอ่ะมันเปรียบเสมือนการเริ่มต้นยุคใหม่ของ ดี ซี ด้วยเพราะว่านอกจากในหนังที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับผมอย่างตัวของหัวหน้าของ ดี ซี อย่างตัวของวอลเทอร์ฮามาดะเนี่ยก็ได้ลงจากตำแหน่งไปแล้วถูกไหมฮามาดะเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ต้องการให้เฮนรี่คาวิลกลับมาแต่ก็มีหลายคนเนี่ยอยากให้เฮนรี่คาวิลกลับมานะครับก็มีการโต้เถียงกันอะไรมากมายการมาถึงของแบล็กอดัมและการปล่อย End Credit อันนี้มาเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่และเป็นจุดจบของยุคเก่าของ ดี ซี อี ยู เลยนะครับ ดี ซี อี ยู เนี่ยอาจจะไม่ได้มาแบบเคร่งเครียดหรือว่ามีเนื้อเรื่องที่ต่อกันมีปรัชญาอะไรต่างๆมีสิ่งที่ต้องการจะสื่อมากมายเหมือนจักรวาลมาเวลแต่บางทีเนี่ยแฟนๆก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นถูกป่ะเราต้องการแค่เอาฮีโร่มาซัดกันนะก็มันมากพอแล้วก็คิดได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยถือว่า ดี ซี มาถูกทางมากๆเลยนะครับและ The Rock เองเนี่ยก็ใช้สิ่งที่เขาทำออกมา ได้มีประโยชน์อย่างถึงที่สุดเลยอ่ะคือดึงประสิทธิภาพของสิ่งที่เขามีออกมาได้อ่ะคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นหนัง The Rock เล่นเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป็นหนังที่เครียดขนาดนั้นถูกไหมมันจะมีอารมณ์ขันใส่มาด้วยแล้วก็เน้นแนวบูบูเน้นแนว ซี จี เน้นแนวแบบจัดเต็มให้มันดูสนุกอ่ะไม่ได้ต้องแบบคิดอะไรเยอะ The Rock ก็เอาสิ่งนี้มา blend เข้ากับจักรวาลฮีโร่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับและท่านผู้ชมรู้ไหมว่า End Credit อันนี้เองเนี่ยมีการมาถ่าย reshoot ใหม่นะครับผมตอนแรกอาจจะไม่มีตัวของ Henry Cavill มาแต่พอเอามาถ่ายใส่เนี่ยก็คือเพิ่งถ่ายเสร็จกันไปเมื่อช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมานี้เองเรียกได้ว่าเป็นงานด่วนสุดๆเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางจักรวาล ดี ซี ด้วยที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำออกมาได้ตรงใจคนดูจนได้ยอดผู้ชมเนี่ยถล่มทลายเป็นอย่างมากเลยนะครับและนี่ก็คือ End Credit ของ Black Adam ที่เราได้ดูกันไปจากหนังเรื่องนี้นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและก่อนจะจากกันเนี่ยท่านผู้ชมลองบอกผมหน่อยนะว่าตัวละครโปรดของท่านผู้ชมจากจักรวาล ดี ซี อี ยู เนี่ยเป็นใครกันนะครับสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมถ้ารวม Justice League Snyder Cut ไปด้วยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของ Darkseid นะครับแล้วก็ลองมาเนี่ยอาจจะเป็น Superman นะครับผมเป็นสองตัวที่ชอบที่สุดอ่ะทุกคนลองพิมพ์กันมาแล้วกันนะครับผมว่าทุกคนชอบตัวไหนกันบ้างนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้อะไรอีกก็บอกกันมาได้เลยนะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม